มงคลในพระพุทธศาสนา องค์พระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสเรื่องมงคลเอาไว้ มีเท่าไหร่ อย่าจำสับสนนะ สามสิบสอง ก็คืออวัยวะในร่างกาย ส่วน สามสิบแปด คือมงคล เพราะฉะนั้นมงคล สามสิบแปด อวัยวะ สามสิบสอง เออ มงคล สามสิบแปด มงคลมีอะไรบ้าง ทำไมถึงกล่าวเรื่องมงคล ทำไมถึงกล่าวเรื่องมงคล มงคลคืออะไร อีกอย่างหนึ่งมงคลก็คือราศี ราศีของเราอยู่ที่ไหนบ้างโยม ก็คือมงคลนั่นแหละ ในแต่ละวันตื่นเช้ามา เรามีมงคลเกิดขึ้นที่ไหนบ้าง มงคลอยู่ที่ไหนบ้าง แล้วทำไมเราต้องมีมงคล มงคลมีเอาไว้ทำไม นะ มงคลมีไว้ทำไม ทำไมเราต้องมีมงคล เพื่ออะไร เพื่ออะไรจึงมีมงคล มงคลคือราศี อืม มงคลคือราศี แล้วราศีหรือมงคลที่เกิดขึ้นกับเราในแต่ละวัน จะต้องมีมงคลหรือมีราศีที่ไหนบ้าง เช้า มงคลเราอยู่ตรงไหนโยม เที่ยง มงคลเราอยู่ที่ไหน ค่ำ มงคลเราอยู่ที่ไหน อ่า มีมงคลอยู่ที่ไหน วันนี้มีนิทานธรรมะเรื่องมงคลมาเล่าให้ฟัง ฝากแชร์รายการด้วย เพื่อนๆเราจะได้ฟังรายการไปด้วย อ่า กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดแจ้งเตือน กดกระดิ่ง กดติดตามอยู่ในไลฟ์สด YouTube ด้วย แล้วก็อยู่ในไลฟ์สดเพจ Facebook ด้วยนะ กดแชร์ไปด้วย ตอนนี้แชร์ไปแล้ว สามสิบสาม คน ราศีมี สิบสอง โยมปากการ์ตูนบอก ใช่หรือไม่ใช่ รอฟังคำเฉลย จะถูกต้มหรือถูกต้อง รอฟังเฉลย ครั้งเมื่อต้นภัตตกัป นานจนนับไม่ได้ว่านานขนาดไหน มีเศรษฐีอยู่คนหนึ่ง เศรษฐีคนนี้มีทรัพย์มากมายเลย ร่ำรวยจึงได้ถูกแต่งตั้งเป็นฐานะของเศรษฐี มีทรัพย์มาก แต่ แต่ไม่มีบุตร ไม่มีลูก นี่อาภัพมากเลยนะ เป็นถึงขนาดเศรษฐีมีเมีย มีอะไรพร้อมเสร็จสรรพทุกอย่าง แต่ว่าไม่มีลูก เป็นเศรษฐีที่ ไม่มีลูก <coughs> อืม อาภัพมากเลยนะ บางคนเขา ไม่รวย ไม่มีทรัพย์ แต่มีลูก เป็นสิ่งที่ปรารถนา บางคนร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี มีลูก แต่ลูกดัน เป็นโรค อะไรอะ เป็นโรค เอ่อ สมองไม่ปกติอะ ร่างกายไม่ปกติก็มี บางคนมีลูก มีทรัพย์สมบัติทุกสิ่งทุกอย่างบริบูรณ์ คนนั้นเป็นคนที่ ดีมาก เป็นนั้นเป็นคนนั้นเป็นคนที่ดีมาก เออ แล้วก็ถือว่าเป็นมงคลที่สุดในชีวิต ถ้าเกิดมามีครอบครัวมีลูกเต้าเหล่าหลาน ไม่ ไม่ใช่อะไร พอเฒ่าแก่มาแล้วจะได้มีคนดูแล ถูกไหม ธรรมเนียมของไทยเราเป็นแบบนี้ อืม ข้างๆบ้านของท่านเศรษฐี มี ขี้เมา ภาษาบ้านเราเรียกว่าขี้เมา ภาษา หนังสือที่เป็นนิทานธรรมบท เขาใช้คำว่านักเลงสุรา นักเลงสุราก็คือขี้เมานั่นแหละ ขี้เมานั้นมีบุตรตั้งสองคน แล้วบุตรของเขามีผิวเนื้อเหมือนทองคำคือดีมาก วาสนาดีมาก ขี้เมาเนี่ยมีลูกสองคน ลูกนี่ผิวพรรณดีงดงาม <coughs> ในวันหนึ่ง เจ้าขี้เมานี้ก็เข้าไปในบ้านของเศรษฐี แล้วก็ไปด่าเศรษฐีด้วยถ้อยคำหยาบคาย เศรษฐีได้ฟังก็เลยถามว่า พวกเจ้านี่มาบ้านเราเนี่ยมาพูดจาถากถางเยาะเย้ย ดูหมิ่นเราผู้เป็นเศรษฐีเพราะเหตุไร จะมาเบาเพื่ออีหยังเนี่ย เจ้าจะมาพูดทำไม ขี้เมานั้นก็เลย บอกว่าท่านเศรษฐี ท่านนี่มีสมบัติตั้งมากมายเหลือเกิน มีรถมีเงินมีทองมีทุกสิ่งทุกอย่างโอ้โหร่ำรวยมาก แต่ว่าท่านอาภัพ ท่านอาภัพ ท่านไม่มี ลูกไม่มีบุตร ท่านตายไปท่านจบจากโลกนี้ไปแล้วทรัพย์สมบัติที่ท่านมีมากมาย ใครจะดูแลให้ท่าน ท่านไม่มีทายาทปกครองดูแล เราอ่ะเป็นขี้เมาอ่ะ มีลูกตั้งสองคน หน้าตารูปร่างงดงาม ยังไงเราอ่ะ ไม่รวย แต่ว่าเรามีวาสนาดีกว่าท่าน ท่านเป็นเศรษฐีไม่มีบุญวาสนา เศรษฐีคนนั้นได้ฟังก็โอ้โหนี่มันเป็นเรื่องจริงอ่ะ ใช่ เรารวยมากเลยแต่ถ้าเราตายไปจากโลกนี้ไปใครจะดูแลทรัพย์สมบัติเรา รู้สึกอายต่อคนเมา ก็เลยนึกว่าเอ๊ะ ทำยังไงเราจึงจะได้ลูกอยากจะได้ลูกบ้าง สมัยครั้งกนุนนิยมเป็นสายมูชอบบวงสรวงก็เลยจัดเครื่องพลีกรรมบวงสรวงขึ้นมา บวงสรวงพระอาทิตย์บวงสรวงพระจันทร์ ตั้งอธิษฐานเพื่อขอให้มีบุตร สามปี มีบุตรสมปรารถนาโอ้โหใช้เวลาสามปีเลย สามปี มีบุตรสมปรารถนาละ นมัสการหลวงพ่อมหาเทพเจ้าข้าครับ วันเกิดเมื่อใดน้อ เมื่อใด ส่ง เลขบัญชี เข้าไปในไลน์ให้แน่เด้อ อาจารย์เอก เสียงการะเวก สิร่วมบุญถวายภัตตาหาร ในงานวันแก่ในงานวันแก่วันแก่ตรงกับวันไหน ส่งเลขบัญชีมาด้วยนะจะขอร่วมบุญเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์สามเณรในวันฉลองวันแก่ <laughs> อาจารย์เอกพระอาจารย์ กัลยาณมิตรผู้รู้จักกัน กับท่าน เออ กี่ปีแล้ว ประมาณสิบห้าปีเป็นอย่างน้อยที่รู้จักกันนี่ อ้าววันแก่จัดเมื่อวานแล้วครับ ส่งเลขบัญชีมาสิทำไมตามหลัง <laughs> ทำบุญย้อนหลังก็ได้ แล้วปรากฏว่า บวงสรวงขอกับต้นไม้ปรากฏว่าได้ลูกภายในสามปีโอ้โห แล้ว การขอบุตรขอลูกจากพระอาทิตย์พระจันทร์ รู้สึกว่าได้สมปรารถนา โอ้ขอบุตรจากพระอาทิตย์พระจันทร์อะไรต่างๆไม่ได้สมปรารถนาแต่ขอบุตรขอลูกจาก การบวงสรวง เรื่องราวต่างๆนี่เป็นสายมูนี่ขออธิษฐานจิตนี่คือได้ลูกมา ได้ลูกมา พระอินทร์รับรู้รับทราบก็เลยส่งลูกนี่แหละไปให้ส่ง ธรรมบาลเทวบุตรก็คือเทวดา ผู้มีนามว่า ธรรมบาล ผู้รักษาธรรม ลงไปปฏิสนธิในครรภ์ พอเกิดขึ้นมาก็เลยขนานนามว่า ธรรมบาลกุมาร ธรรมบาลกุมาร ปลูกปราสาทขึ้น ได้อยู่ปราสาท ได้อยู่ปราสาทที่สวยสดงดงาม เออ แล้วก็ ให้กุมารนี้อยู่ใต้ต้นไทรริมสระ ฝั่งแม่น้ำ ไปปลูกปราสาท อยู่ ริมฝั่งแม่น้ำ พอธรรมบาลกุมารเจริญขึ้น จากการที่ธรรมบาลกุมาร มีปราสาทอยู่ข้าง ต้นไทร อยู่ริมฝั่งแม่อยู่ริมฝั่งแม่น้ำใหญ่นั้นเนี่ย ในแต่ละช่วงค่ำ ก็ได้ยินเสียงนก เต็ม ช่วงเที่ยงช่วงแลงก็มีเสียงนกเต็มไปหมดเลย เสียงนกเต็มไปหมดเลย ปรากฏว่าธรรมบาลกุมารได้ยินเสียงนกทุกวัน รู้ภาษานก จำเสียงนกได้รู้ภาษานก แล้วก็เรียนจบ การศึกษาของศาสนาพราหมณ์ ก็คือจบไตรเพท คือจบ หมวดคัมภีร์สามหมวดนั่นแหละ แปดขวบเลยนะจบตอนแปดขวบเลยนะ สมัยครั้งกระนุนแปดขวบคือโตแล้วนะ <laughs> คือโตแล้วอย่าเทียบกับสมัยนี้นะ และ ได้เป็นอาจารย์บอกมงคลต่างๆคือเป็นอาจารย์ เป็นหมอทำนายทายทักเรื่องนั่นเรื่องนี้ ดูฤกษ์ยามดูสายมูต่างๆแก่มนุษย์ทั่วๆไปชาวชมพูทวีปทั้งหลายทั้งปวงในขณะนั้น ที่เขานับถือท้าวมหาพรหม นับถือกบิลพรหม ก็เลย มีเรื่องราวเรื่องเล่า ได้มีการแสดงมงคล แก่มนุษย์ทั้งหลายทั้งปวง ท้าวกบิลพรหม แจ้งเหตุที่ธรรมบาลเป็นผู้มีชื่อเสียงเป็นที่นับถือของมนุษย์ชาวโลกทั้งหลาย ลงมาถามปัญหา แก่กุมาร สาม สามข้อ เออ ท้าวกบิลพรหม ลงมาถามปัญหาแก่ ธรรมบาลกุมารสามข้อว่า ตอนเช้าราศีอยู่ไหน ตอนเที่ยงราศีอยู่ไหนตอนค่ำราศีอยู่ไหน โยม แต่ละที่นี่ราศีอยู่ไหนบ้าง เอาอย่าลืม เชิญชวนสาธุชนทุกคนทุกท่านร่วมบุญติดกัณฑ์เทศน์บูชาธรรม หก หก สอง หก เจ็ด ศูนย์ สอง สอง เก้า เจ็ด เป็นหมายเลขบัญชีธนาคารของหลวงพ่อมหาเทพ แห่งสวนธรรมวารีคือหลวงพ่อนี่แหละ พระมหานรินทร์เทพนรินโทคือชื่อจริง ก็เลยตั้งชื่อว่าอ้าวหลวงพ่อมหาเทพ ใครจะร่วมบุญติดกัณฑ์เทศน์เพื่อเป็นอานิสงส์แห่งความสว่างไสวของ ปัญญาไปไหนชี้ทางทางออกบอกทางไป ไม่มีทางตัน อุปสรรคทั้งหลายสามารถผ่านพ้นไปได้ ด้วยอานิสงส์แห่งการเป็นเจ้าภาพติดกัณฑ์เทศน์บูชาธรรม เวลาพระสงฆ์ท่านเทศน์ พวกเราก็เป็นเจ้าภาพกัณฑ์เทศน์บูชาธรรม อนุโมทนาสำหรับผู้ โอนจตุปัจจัยร่วมบุญติดกัณฑ์เทศน์บูชาธรรมจตุปัจจัยก็เป็นค่าน้ำค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ต ค่าใช้จ่ายต่างๆในการทำงานเผยแผ่พุทธศาสนาหลวงพ่อมหาน้อยอนุโมทนาอนุโมทนา แป๊บหนึ่ง อันนี้ก็ลงมาถามปัญหาของเทวบาลของธรรมบาล มาทดสอบปัญญามาทดสอบ ความเฉลียวฉลาดของธรรมบาลว่าเขาบอกว่าธรรมบาลนี่เก่งมากเลย รู้ทุกสิ่งทุกอย่าง ลงมาถามปัญหาของธรรมบาลสิ ว่าธรรมบาลเทวบุตรเทพบุตรเนี่ย จะรู้เรื่องหรือเปล่า ว่าตอนเช้าราศีอยู่ไหน ตอนเที่ยงราศีอยู่ไหนตอนเย็นราศีอยู่ไหน ถ้าท่านแก้ปัญหาสามข้อตรงนี้ได้เราจะ ตัดศีรษะของเราบูชาท่าน แต่ถ้าท่านแก้ไม่ได้เราจะตัดศีรษะของท่าน การพนันมันมีตั้งแต่ยุค ครั้งพุทธกาลครั้งโบราณเลยนะนี่นี่พนันกันเนี่ยไม่ใช่พนันเป็นเงินเป็นทองนะ พนันคือตัดหัวเลยนะ <laughs> ถ้าฉันชนะฉันตัดหัวเธอ <laughs> ชุบ อ้าวถ้าเธอชนะฉันตัดหัวฉันให้เธอ <laughs> พนันกันโหดร้ายแบบนี้เลยนะเอาชีวิตเป็นเดิมพันกันเลยนะ เออ เราจะตัดศีรษะของท่าน แล้วท่านก็จะตัดศีรษะเราถ้าใครคนใดคนหนึ่งแพ้หรือชนะ ธรรมบาลก็เลยเอารับสัญญาอยู่ดีๆก็มานั่งรับสัญญาเนาะเอาไม่เป็นไร แต่ขอเวลาเจ็ดวัน ขอเวลาเจ็ดวัน กบิลพรหมก็กลับไปยังพรหมโลก ด้วยความสะใจว่าโอ้โห เขาบอกว่าใครได้ ศีรษะของธรรมบาลกุมาร ที่อดีตเป็นธรรมบาลเทวบุตรเป็นเทวดาคนนั้นจะเป็นอมตะ คนนั้นจะมี รัศมีที่ดีมากจะเป็นคนที่มีบุญมากถ้าได้ศีรษะของธรรมบาลมา เออ แล้วทีนี้ เหล่าหมู่นกทั้งหลายทั้งปวงสัตว์ทั้งหลายที่ได้กินเนื้อของธรรมบาลกุมาร สัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นจะเป็นผู้ที่อมตะและเป็นผู้ที่ฉลาดเป็นมงคล สมัยนั้นนะ ทีนี้ฝ่ายธรรมบาลกุมาร นั่งคิดนอนคิดถึงปัญหาที่ก็ถามว่าเช้าราศีอยู่ไหนเที่ยงราศีอยู่ไหนละเย็นราศีอยู่ไหนผ่านไปหกวัน ตายแน่ ยังแก้ปัญหาไม่ออกเลยว่าราศีมันอยู่ตรงไหน จะตอบยังไง เห็นทีข้าพเจ้าจะต้องตาย ก็ไม่เป็นไรร่างกายข้าพเจ้า ใครได้กินก็เป็นอมตะศีรษะข้าพเจ้าเอาไปไว้ตรงไหนที่นั่นจะเป็น ที่ที่เป็นมงคลและเป็นอมตะมาก ไม่เป็นไรตายก็ตาย ธรรมบาลกุมารพูดอย่างนั้น ผ่านไปหกวันเข้าสู่วันที่เจ็ดตอนเช้า เข้าสู่วันที่เจ็ดตอนเช้า อืม ยังไงเราก็ต้องตาย ด้วยข้อสัญญากับท้าวกบิลพรหมแน่ๆ เอ หรือเราจะหนี หนีความตายครั้งนี้ไม่ต้องตอบปัญหาอะไร ซุกซ่อนตัวเองดีกว่า ซุกซ่อนตัวเอง เพื่อ หนีอาชญาหนีคำสัญญาคือไม่อยากตายอ่ะ ใจหนึ่งก็ คนเราเกิดมาจะตายง่ายๆนี่มันไม่ใช่แบบนั้นนะมันอยากจะอยู่ต่อไปนานๆนะ คิดแล้วก็เลยลงจากปราสาทไปนอนที่ใต้ ต้นตาล ระหว่างต้นตาลสองต้นก็เลยนอนอยู่ตรงนั้น มีนกอินทรีสองตัวผัวเมียที่ทำรังอยู่บนต้นตาลพอดีพอดี ขณะที่ธรรมบาลกุมารนอนอยู่ใต้ต้นตาลนี้ได้ยินเสียงของ นกอินทรี <coughs> ถามผัวว่า ถามผัวว่า พรุ่งนี้ เราจะไปหาอาหารที่ไหนพี่เออคือวันนี้วันนี้มันมันมันเช้าแล้วนะ เออเช้านี้ เราจะออกไปหาอาหารที่ไหนคุณพี่ นกอินทรีผู้ผัวก็เลยตอบว่าโอ้โหพรุ่งนี้ครบเจ็ดวันเขาลือกันไปทั้ง โลก โลกบาลลือไปทั้งกลุ่มสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงนี่ เขาบอกว่า พรุ่งนี้นี่กบิลพรหมเนี่ย จะถามปัญหาแก่ธรรมบาลกุมาร ไม่รู้ว่าธรรมบาลกุมารนอนอยู่ข้างล่างด้วยนะ นกอินทรีสองผัวเมียคุยกันไม่รู้ว่าธรรมบาลนอนอยู่ข้างล่าง เออ ธรรมบาลกุมารแก้ไม่ได้หรอก ท้าวกบิลพรหมนี่ก็จะตัดศีรษะตามสัญญา เราจะได้กินเนื้อมนุษย์นะ วันนี้เราจะได้กินเนื้อมนุษย์แน่นอน เนื้อทำเนื้อเนื้อมนุษย์โดยเฉพาะเนื้อธรรมบาลกุมารนี่ใครได้กินคนนั้นจะเป็นอมตะ จะเป็นมงคล ฝ่ายนกอินทรีตัวเมียก็เลยถาม ท้าวกบิลพรหมว่า ที่รัก ที่รักรู้ไหมอะ ว่า เขาถามปัญหาอะไรกัน เอาเขาก็ถามว่าเช้าราศีอยู่ไหนเที่ยงราศีอยู่ไหนเย็นราศีอยู่ไหน ที่รักรู้เหรอ ฝ่ายนกอินทรีตัวเมียถามฝ่ายนกอินทรีตัวผู้ผู้ผัว โอ้ยเรารู้ ธรรมบาลกุมารน่ะโง่ <laughs> ธรรมบาลนอนอยู่ข้างล่างได้ยินเสียงนกคุยกัน ลองลองตอบสิคุณพี่ว่าอะไรบ้าง นกอินทรีก็เลย ตอบว่าสรุปสั้นๆว่า เวลาเช้านี่ราศีอยู่ที่หน้า คนทั้งหลายจะต้องเอาน้ำล้างหน้าเมื่อตื่นเช้า ตอนเที่ยงราศีอยู่ที่อก คนทั้งหลายทั้งปวง ต้องเอาน้ำลูบอกแป้งกระแจะจันลูบไล้ที่อกเพื่อให้เกิดความเย็น ส่วนตอนเย็นตอนค่ำนะราศีอยู่ที่เท้า ก่อนเข้าบ้านก่อนหลับก่อนนอนเอาน้ำล้างเท้าชำระสิ่งสกปรกกับเธอวันนี้ เอาปรากฏว่า โอ้โห สุดที่รักของฉัน สมกับที่ ฉันนี่ มีแฟนสามี ที่เป็นนกอินทรีที่ฉลาดจริงๆ สองผัวเมียนกอินทรีคุยกันนี่ไม่รู้เลยว่า ธรรมบาล กุมารนอนอยู่ข้างล่าง แล้ว แล้วอย่าลืมนะโยม ธรรมบาลกุมารเนี่ย เติบโตเป็นกุมารน้อยที่นอนอยู่ใต้ต้นไทรแล้วเรียนรู้ภาษานกทุกตัวเลยนกคุยอะไรกันเข้าใจหมด ปรากฏว่า ธรรมบาลกุมารได้ยินเสียงนกอินทรีคุยกันโอ้โหได้เรื่องเลยได้การเลย ปีติยินดีมาก ดีใจ ดีใจได้คำตอบแล้วพอถึงเวลาครบเจ็ดวันตามสัญญาท้าวกบิลพรหมก็เลยลงมาถามปัญหาว่า อ้าว ปัญหาที่ถามไว้ว่าราศี วันหนึ่งอ่ะมีสามครั้งอ่ะครั้งแรกน่ะอยู่ไหนครั้งที่สองอยู่ไหนครั้งที่สามอยู่ไหน ธรรมบาลก็ตอบไปเลย ดังที่หลวงพ่อเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่ ราศีตอนเช้าอยู่ที่หน้าราศีตอนเที่ยงอยู่ที่อกราศีตอนเย็นอยู่ที่เท้า นี่ราศี ปรากฏว่าเป็นคำตอบที่ถูกต้อง ท้าวกบิลพรหมก็เลยทำตามสัญญา ยอมแพ้ ตัดศีรษะของตัวเองบูชาตามที่สัญญาไว้ นี่นี่นี่นิทานเรื่องราศี ราศีนั้นอยู่สาม สามที่ตรงนี้เลย อ่ะสรุปอ่ะหลวงพ่อปักหมุดให้โยมปากการ์ตูน สรุปธรรมะช่วยหลวงพ่อ ราศีตอนเช้าอยู่ที่หน้า พวกเราต้องล้างหน้าถูกไหม ใครตื่นมายังไม่ล้างหน้าบ้าง สารภาพมาเลย <laughs> ราศีตอนเที่ยงอยู่ที่อก ทำไม เพราะคนเรานี่พอเที่ยงปุ๊บใจมันร้อนรุ่ม ใจมันร้อน แล้วใจร้อนก็เป็นยังไง โอ้โห โกรธเกลียดเครียดแค้นชิงชังต่อกันและกัน จ้องทำลายต่อกันและกัน จิตใจที่ถูกแผดเผาร้อนเร่าในช่วงเที่ยง คนมันอาจจะฆ่ากันด่ากันและมีสิทธิ์ที่จะทำลายซึ่งกันและกันได้ แล้วราศีตอนเย็นอยู่ที่เท้าเราเนี่ยไปเหยียบย่ำอะไรมาบ้าง เป็นปริศนาว่าในวันหนึ่งเราไปด่าใครมาบ้าง เราไปเห็นสิ่งที่ไม่เป็นมงคลอะไรบ้าง ปากเราไปว่าไปแสดงความอาฆาตพยาบาทจองเวรใครบ้าง วันวันนั้นเนี่ยเราไปทำอะไรที่เป็นอกุศลหรือความชั่วบ้าง พอกลับบ้านเราล้างออก สิ่งที่ต่ำคือเท้าอยู่ที่เท้าไปเหยียบย่ำสิ่งที่ไม่ดีอะไรมา ล้างเท้า ทำความสะอาดเท้า ก็คือเรื่องราวที่แย่เรื่องราวที่ไม่ดีแต่ละวัน เราล้างออกเลย ปริศนาธรรมเนี่ยล้างเท้าก่อนนอน ก็คือให้ล้างสิ่งที่ไม่ดี ด้วยการอะไร ถ้าเป็นเราเนี่ย ถ้าเท้าเหยียบอะไรมาคือล้างให้สะอาด ถ้าใจไปเจอเรื่องราวอะไรมา การล้างใจให้สะอาดก่อนนอนคือการสวดมนต์และนั่งสมาธิ ก่อนนอนให้สวดมนต์ ถัดจากนั้นนั่งสมาธิ เจริญจิตตเมตตาภาวนา นี่ดีที่สุดเลย เออ ดีที่สุดเลย ทำให้ได้นะโยม ดังนั้นราศีอยู่ที่หน้า ราศีอยู่ที่อก และราศีอยู่ที่เท้า ตอนกลางวันเนี่ย คนเฒ่าก็จะชอบเทน้ำล้างหน้าแล้วก็ไหลมาที่อก แล้วก็ตบอกปุ๊บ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  เย็นสบาย แล้วโบราณก็จะมีแป้งกระแจะจันตามอกตามตัวตามเนื้อตามตัว เพื่อให้เกิดความเย็นสดชื่นนั่นเอง เพื่อเกิดความเย็นสดชื่นนั่นเอง เห็นไหม ราศีอยู่ที่ไหนบ้าง สรุปให้ฟังแล้ว เดี๋ยวเราไปพักสักครู่มาต่อตอนสอง เมื่อสักครู่มงคล มงคลสาม สามการเวลา ทีนี้ หลวงพ่อเปรียบเทียบมงคลให้ฟัง ในทางพระพุทธศาสนา คือมงคลเกี่ยวกับอะไร อ่าเดี๋ยวมีมงคลของหลวงพ่อ ด้วย ว่าอ้าวหลวงพ่อเมื่อสักครู่นี้พูดถึงมงคล ที่เป็น นิทานธรรมะคือมงคลอยู่ที่ เท้ามงคลอยู่ที่ หน้ามงคลอยู่ที่อกไปแล้ว คราวนี้หลวงพ่อขอพูด มงคลในพระพุทธศาสนาบ้างคืออะไร เดี๋ยวกลับมาเจอกัน ก่อนล่ำลาจากกันไปอย่าลืมนะติดกัณฑ์เทศบูชาธรรมออนไลน์ผ่านเลขบัญชี หก หก สอง หก เจ็ด ศูนย์ สอง สอง เก้า เจ็ด จตุปัจจัยติดกัณฑ์เทศ ทำบุญถวายกัณฑ์เทศบูชาธรรม เพื่อเป็นอานิสงส์ทำให้เราเป็นผู้มีปัญญาสว่างไสว ดังองค์ธรรมบาลกุมาร ดังพญานกอินทรีสองตัวสองผัวเมียนั้นเป็นผู้ฉลาดและสว่างไสว ธรรมบาลกุมารได้พบทางออก ไม่พบทางตันเจออุปสรรคสามารถผ่านพ้น ด้วยการตอบปัญหาได้เพราะธรรมบาลเป็นคนที่มีปัญญาเฉลียวฉลาดและเป็นคนที่มีบุญ แสดงว่าธรรมบาลกุมาร ต้องเคยทำบุญถวายติดกัณฑ์เทศบูชาธรรมแน่ๆเลย ฉะนั้นญาติโยมอยากเป็นผู้มี ความเฉลียวฉลาดสว่างไสวนี่เลยบัญชีธนาคารขึ้นให้แล้วร่วมบุญกับหลวงพ่อได้นะโยมนะ หลวงพ่อมหาเทพพระมหานรินทร์เทพนรินโทขออวยพรให้ทุกท่านที่ร่วมบุญเป็นเจ้าภาพติดกัณฑ์เทศบูชาธรรมมีแต่ความสุขความเจริญ เดี๋ยวไปเจอกันตอนต่อไป มงคลในพระพุทธศาสนา